ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานคนสำคัญที่เชื่อได้ว่ามีส่วนรู้เห็นกับการหลบหนีของนายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้งนาโนดนักโทษคดีดังหลายคดีซึ่งอยู่ระหว่างการรับโทษจำคุก ยี่สิบ ปี หก เดือนอยู่ที่เรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมีรายงานล่าสุดว่าเขากบดานอยู่ที่จังหวัดพัทลุงเพื่อมุ่งเป้าไปทำร้ายเป้าหมายเป็นบุคคลสองคนที่ทำงานด้านกระบวนการยุติธรรมในจังหวัดพัทลุงและพกพาอาวุธสงครามติดตัวอยู่ด้วยในเวลานี้ค่ะนายชวลิตเป็นนักโทษคดีปล้นตัวผู้ต้องหาจากตำรวจภูธรภาค แปด เริ่มจองจำโทษมาตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะการสอบสวนพบพฤติการพยายามจะหลบหนีหลังจากถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวมารักษาทันตกรรมตามนัดหมายของแพทย์เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา แต่เมื่อมาถึงสถานพยาบาลนะคะปรากฏว่าแพทย์เลื่อนนัดเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวกลับแต่ปรากฏว่านายชวลิต อ้างว่ามีปัญหาเรื่องการเดินแล้วก็ทำเป็นวูบหมดสติค่ะทำให้แพทย์เข้ารับ ตัดสินใจให้รับการรักษาตัวอยู่ที่ตึกอายุรกรรมชั้น หก โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชโดยที่ขาทั้งสองข้างมีโซ่ตรวนพันธนาการอยู่นะคะ ข้อมูลที่สำคัญออกมาจากการสอบปากคำคนเฝ้าไข้ค่ะพบว่าในคืนแรกที่โรงพยาบาลหลังจากที่นายชวลิตเข้าไปรักษาตัวมีลูกน้องของนายชวลิตสองคนเข้ามาเยี่ยมถูกเรียกว่านายปอยและบิ๊กค่ะเอาปืนเอาคีมตัดเหล็กเข้ามาให้นะคะนายชวลิตก็พยายามจะตัดกุญแจข้อเท้าตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบ แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะวันรุ่งขึ้นแจ้งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ขอเปลี่ยนกุญแจข้อเท้าแล้วก็ได้รับการเปลี่ยนให้ค่ะแต่เป็นแม่กุญแจชนิดดอกกลมเชื่อได้ว่าเพื่อให้ง่ายต่อการไขเพื่อที่จะปลดออกนะคะคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด บิ๊กกับปอยเอาลูกกุญแจมาไขให้ค่ะแล้วก็พบว่าช่วงตีหนึ่งเนี่ยนายชวลิตเป็นคนใช้ผ้าห่มคลุมแล้วก็ไขกุญแจแล้วก็หลบหนีออกมาจากนั้นก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นลิฟต์แล้วก็ปรากฏภาพตามวงจรปิดที่ถูกเผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะการสอบสวนขยายผลพบบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการหลบหนี สี่ คนค่ะก็คือไหมที่ทำหน้าที่เป็นคนเฝ้าไข้ขณะนี้อยู่กับตำรวจแล้วนะคะมีคนที่ชื่อปอยบิ๊กที่ปรากฏอยู่ในภาพและอีกคนนึงชื่อว่ายุวเรศค่ะพบการทำหน้าที่ประสานโอนเงินให้กับคนที่ชื่อไหมที่มาเฝ้าไข้โดยอ้างว่าจะให้ค่าตอบแทนอื่นๆเช่นเงินกว่า สองแสน บาทและยังให้บ้านที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ มีรายงานด้วยว่าหลังจากที่หลบหนีนายชวลิตมุ่งหน้าไปที่จังหวัดกระบี่เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากคนรู้จักค่ะแต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธที่จะช่วยเพราะ คนรู้ว่าหนีออกมาจากการจองจำจึงเดินทางไปที่จังหวัดพัทลุงและเชื่อได้ว่าในเวลานี้เขามีอาวุธสงครามร้ายแรงอย่างน้อยสองชนิดอยู่ในมือและต้องการจะมุ่งหน้าไปยิงคนสองคนที่ทำหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับคดีแต่เขาเชื่อว่าไม่ให้ความช่วยเหลือและทำให้ท้ายที่สุดเขาถูกจำคุกในคดีล่าสุดนี้ค่ะมีรายงานว่าคนพัทลุงรู้จักเสี่ยแป้งกันดีค่ะมีประวัติพัวพันในคดีดังมากถึงเก้าคดีเป็นคดีที่เรียกได้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเช่นการสมคบกันค้ายาฆ่าคนบางคดีปปงเข้าไปตรวจยึดทรัพย์แล้วกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะคะก่อนหน้านี้เขาพยายามจะผันตัวมาลงเล่นการเมืองท้องถิ่นในระดับอบจ.ค่ะแต่ในขณะที่กำลังหาเสียงปรากฏว่าต้องคดีร่วมกันปล้นตัวผู้ต้องหาจากพนักงานสืบสวนภาคแปดทำให้มีการยิงต่อสู้กันจนตำรวจได้รับบาดเจ็บนั่นเป็นคดีใหญ่แต่ท้ายที่สุดเขาก็ถูกควบคุมตัวมาดำเนินคดีหลังจากนั้นนะคะพอมีคดีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่งปีหกห้าค่ะหลังจากที่เขาถอยออกจากการเมืองท้องถิ่นเพื่อที่จะสู้คดีศาลพัทลุงก็ตัดสินจำคุกยี่สิบปีหกเดือนนะคะพอเป็นคดีที่ต้องโทษสูงแบบนี้จึงถูกย้ายตัวจากเรือนจำพัทลุงมาอยู่ที่เรือนจำนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงโดยพฤติการคือเป็นคดีที่เป็นผู้มีอิทธิพลค่ะต้องถูกมาจองจำอยู่ที่นี่แต่ขณะนี้นะคะเมื่อมีข้อมูลจากการสอบสวนออกมาว่าเขาได้รับการเปลี่ยนกุญแจที่ควบคุมโซ่ตรวนอยู่โดยง่ายดายทั้งที่พยายามจะตัดมันออกเรื่องนี้ทำให้ทางราชทัณฑ์ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยนะคะการติดตามตัวเนี่ยราชทัณฑ์ตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทแล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยค่ะ